จากคลิปฮาร์เบอร์วัดแดงธรรมชาติที่ on air ไปนะคะ ซึ่งได้รับผลตอบรับอย่างมาก และมียอดวิวเป็นล้าน
ก็พอมาถึงก็คือจะเจอแต่น้องๆก็ยังไม่เคยเจอโยมแนนและได้แต่ขอบคุณผ่านทาง Messenger ยังไม่เคยได้ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าโยมแนนดูแลอย่างดีจริงๆ อันนี้ต้องคือมีความประทับใจที่นี่เลย
หลวงพี่ท่านทักมาถามว่าอาบน้ำฮาร์เบอร์เนี่ยไซส์ประมาณเนี่ย95 กิโลราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งเรายังไม่เคยอาบใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แต่ว่าท่านถามมาสัก2รอบแล้วในเวลาแค่แบบประมาณ2ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นั่นก็เลยบอกหลวงพี่มาเลย ถ้าเป็นวันพุธพฤหัสว่างเดี๋ยวอาบให้หนึ่งก็คืออยากจะทำบุญด้วย ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านไปอาบที่ไหนคือไม่มีใครรับ ซึ่งเราเข้าใจเพราะว่าถ้าเป็นร้านอื่นที่สถานที่ไม่พร้อมสำหรับหมาใหญ่ มันจะใช้เวลานานมาก
เป็นเรื่องราวที่จันจิประทับใจมากเลยค่ะกับที่นี่เลย About Dog เลยขอพากิสโมมาใช้บริการที่นี่กับ Jerhigh Check In สาธุนะคะคุณพี่
สาธุขอบคุณค่ะ
ถ้าใครอยากให้ชีวิตปังต้องช่วยเหลือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ดีมาก ใช่
สามารถให้หมาที่กลัวน้ำไม่กลัวน้ำได้ โอ้โห เก่งมากเลยลูก ดูความเร็วของเขา โอ้โห
รักกันหน่อยได้ไหม
มูมา มามูมารักรักเอา ฉันอวยแกไปแล้วมู มาพูดถึงที่นี่ดีกว่า About Dog ค่ะ
ใช่
ที่นี่นะคะไม่ใช่แค่เป็น
ค่ะ
Dog Hotel เป็น grooming ด้วยเป็นสระว่ายน้ำด้วยทำไมมันเยอะขนาดนั้นคอนเซปต์ของเขามันคืออะไรก่อนเล่น
ใช่ คือตอนแรกอ่ะมันมีร้านหนึ่งที่อยู่แถวนี้แล้วพี่เขาปิดไปทีนี้อ้าวแล้วลูกฉันล่ะไซบีเรียนแต่ก่อนมี3ตัวเนาะแล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอองั้นก็ทำละกันพอทำเสร็จปุ๊บลูกก็ไม่เล่นจ้ากลายเป็นหมาตัวอื่นแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงก็ได้ อืม อืม เอา
คือลูกอ่ะไม่ชอบอยู่บ้านเป็นพวกชอบเที่ยวแต่ด้วยความเป็นไซบีเรียน3ตัวไปไหนมันก็จะแบบฉุกละหุกนิดนึงคือ
ก็เลยทำที่ข้างนอกไว้สำหรับฝากลูกตัวเอง
อืม ใช่ประมาณนั้น
อ้าวทำไมเขาถึงชอบอยู่ที่นี่มากกว่าอยู่ที่
เพราะว่ามันมีสนามหญ้ากว้างแบบปล่อยวิ่ง
อ๋อแต่บ้านเราคือ
ก็เป็นบ้านคือด้วยความที่ไซบีเรียนมันจะชอบขุดดินเราก็ปูพื้นไปเลยจ้าแบบสะอาดสะอ้านอะไรอย่างนี้
อ๋อมันไม่มี เขาเลยแบบไม่ชอบบ้าน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ทำมาทั้งหมดเพื่อ
เป็นลูกของเรา
แต่ด้วยความที่ลูกไม่เอาอะไรเลย เราก็เลยถือโอกาสทำเป็นธุรกิจ
ใช่
เปิดมาตั้งแต่โควิดแล้ว 3 ปี
ใช่ค่ะ 2 ปีค่ะ2 ปีพอดี
2 ปีผลตอบรับเป็นไงช่วงโควิด
ดีดีดี
ดีเลยใช่ไหม
คือคนที่รักหมาเขายังไงเขาก็ต้องมาใช
มันเยอะและช่วงโควิ่ ดคนก็เลี้ยงสัตว์เยอะ แต่ก็โดนทิ้งเยอะเหมือนกัน
work from home กันอะไรอย่างนี้ อ่าใช่ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่า ที่ adopt มาเนี่ย <laughs> สภาพเขาเป็นยังไง
ไปเลยค่ะ
นี่เลยสระว่ายน้ำที่ทำให้ลูก โอ้ยเล่นใหญ่เลย อันนี้คือที่ฝากไว้
หมาลูกค้า ถ้ามาฝากให้ว่ายน้ำ
ฝากมาว่ายน้ำไม่ได้ฝากโรงแรมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ค่ะ
โห โหลูกค้าน่าจะเยอะมากเลยนะ
<laughs> ช่วงเทศกาลก็เต็ม
โหไม่ละ อ๋อ อ๋อ
ตั้งแต่ฮาร์เบอร์มาลูกค้าก็ตอบรับเยอะ
แล้วการใช้บริการตรงสระว่ายน้ำเนี่ยยังไงบ้างคะ
ค่ะ น้องที่มาว่ายน้ำคือต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะไม่มีเห็บหมัดวัคซีนครบ
อือฮึ
ก็อายุยังไม่เยอะมากส่วนมากนะคะ แล้วก็มาถึงเราก็จะให้ขับถ่ายให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่ชูชีพแล้วก็ลงน้ำ
อ๋อโอเค
ใช่เสร็จแล้วก็อาบน้ำเป่าขนให้ตัดเล็บเช็ดหูไถเท้าเรียบร้อยกลับบ้าน
กูมิ่ง ได้เลยกินโมยังไม่ได้อาบน้ำเลย ราคายังไงบ้างคะคุณแนน
ถ้าเป็นไซ
ไซส์เท่ากิสโมเนี่ย
ส์กริสโมก็ประมาณ500 550ประมาณเนี้ย
550แล้วไซส์กลางแบบคอกี้แบบที่น้ำหนัก10
ฮอกกี้ก็ 600ใช่
โลขึ้น 600แล้วแบบใหญ่เลย
ลาบราดอร์ก็750
750
ว่ายน้ำอาบน้ำแล้วก็ตัดเล็บเช็ดหูไถเท้าเรียบร้อยเลย
อันนั้นคือแถม
แถม
ที่นี่มีครูด้วยแล้วบอกว่าสามารถให้หมาที่กลัวน้ำไม่กลัวน้ำได้ แต่จริงๆหมาจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้กลัวน้ำเขาไม่ชอบเขาลงได้แต่หน้าเขาจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
อ๋อ
อย่างน้องเงี้ยเราต้องดูอะไรหลายอย่างว่าบางทีน้องทำไมเขาถึงไม่ชอบน้ำทำไมเขาถึงกลัวน้ำหรือว่าถ้าเป็นน้องที่ชอบน้ำอยู่แล้ว แต่ยังโดดไม่เป็นหรือว่าแบบบางคนอย่างเงี้ยอยากโดดแต่โดดไม่เป็นหรือบางคนอาจจะชอบเล่นคือเราต้องหา motive แรงจูงใจอะไรอย่างเงี้ยเขาให้เจอ
โอเค
พอดี
ได้เลยงั้นเดี๋ยวฝากคุณคร
ได้เลยคูรับผมงั้นเดี๋ยวก็คริสโม
ได้ค่ะเดี๋ยวให้ครูซันดูแลค่ะ
กิสโม ไม่รู้ซะแล้ว
เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยวันแรกเราอ่ะถ้าแบบน้องว่ายครั้งแรกเนี่ยเราต้องพาน้องขึ้นบ่อยๆก่อนอย่าเพิ่งให้แบบว่า ให้น้องว่ายนานเกินไปเพราะว่า ถ้าเราแบบเอาน้องลงปุ๊บเราไม่ได้ให้ขึ้นเลยเพราะว่ากลัวแบบว่ายไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องจะรู้สึกว่าลงกี่ทีก็ไม่ได้ขึ้นสักทีเขาก็จะ
อ๋อเขาจะเครียด
ใช่เขาจะไม่ชอบเขาจะรู้สึกว่าแบบ
ไม่ใน ฮะ
จะลงแล้วไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่
ในสระนี้ก็คือเป็นสระน้ำเกลือเนอะ
ใช่ค่ะน้ำเกลือ
ค่ะ
100% เลย
ก็คือจะปลอดภัยกับทั้งสัตว์เลี้ยงด้วยถ้ามีเจ้าของลงก็ลงได้เหมือนกันก็ลงไปเล่นได้
ลงได้ค่ะก็ ใช่
ข้อดีของสระน้ำเกลือดียังไงอะคะ
ก็จะถนอมผิวน้องค่ะเขาจะเซนต่ออย่างพวกคลอรีนบางตัวแพ้เลย
อ๋อน้ำเกลือ
อย่างลูกแนนก็แพ้เหมือนกันก็เลยต้องเป็นน้ำเกลือล้วนๆเลย
ลูกหมาหรือลูกคนคะ
ลูกหมา
โอเคโอเค อย่างกิสโมสุนัขที่ไม่ได้ love การเล่นน้ำก็ประมาณ
30 นาทีก็พอแล้ว
30 นาทีครึ่งชั่วโมงก็พอ
ใช่
หรือว่าจะน้อยกว่านั้นก็ได้ถ้าก็อยู่ที่เขาด้วย
อ่าใช่ใช่ อยู่ที่เขาใช่ค่ะ
เก่งมากเลยลูกดูความเร็วของเขาโอ้โห โอ้โห กินโม่เธอเป็นหมาที่แบบเหมือนหมาที่ทรงพลังและตัวใหญ่มากโอ้โห ใส่ประมาณ100 กิโลอ่ะก็นึกถึงคนหนึ่งคน
สอง ก็
นี่เลยไซส์เดียวกันเลย หลักๆแล้วที่เรามาเยี่ยมที่นี่นอกจากจะมาเช็คอินที่นี่แล้วนะคะก็มาทำความรู้จักน้องฮาเวอร์ด้วยเขามาได้ยังไงเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วอยู่วัดด้วย
ใช่ <laughs> เดี๋ยวแล้ว
หมาวัดนี่หมาวัดทำไมมันอ้าวฮาเบอร์ไปไหน
หลวงพี่ท่านก็ถามว่ารับไหม เราก็เฮ้ยมันจะต้องอาบกี่ชั่วโมง
เออค่ะ
จะต้อง ใช้คนเท่าไหร่แล้วจะคิดราคายังไงคือ ไม่คิดคือคิดไม่ถูกละจังหวะนั้นเสร็จแล้วหลวงพี่ท่านก็ทักมาอีกรอบนึง ก็เฮ้ยท่านคงแบบจำเป็นอยากจะอาบใช่ก็เลยบอกว่าเอางี้หลวงพี่ถ้าวันไหนที่เป็นวันธรรมดานะคะที่ร้านจะค่อนข้างไม่ลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่ไหวแล้วจริงๆ
มาได้เดี๋ยว
ถือว่าเป็นถวายเลย
ใช่ก็อาบให้หลวงพี่เลยเดือนละครั้งเลยมาได้เลยเพราะว่าเราเข้าใจว่าอาบหมาไซส์เนี้ยมันไม่ง่ายเลยใช่
ง่ายกว่าเขาจะแห้งกว่าโหสภาพแวดล้อมที่
ใช่ถ้าอาบไม่ดีก็เป็นโรคผิวหนังอีกอย่างนี้
ใช่แล้วตอนนี้เขามาสภาพเขาเป็นยังไงบ้างคะที่หลวงพ่ออาบให้มาตลอดเนี่ย
คือก็ มีผิวโรคผิวหนังบ้างแต่ว่าคือเข้าใจว่าท่านพยายามจะรักษาแต่มันเกินกำลังจริงๆต้องเป็นแบบ
เออ
ต้องเป็นร้านอาบแล้วแหละต้องใช้ไดร์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเป่าเองก็หลายชั่วโมงอยู่
เออ ใช่ แต่จริงอ่ะแล้วพออาบเขาจริงๆอ่ะใช้คนกี่คนอาบกี่ชั่วโมง
ก็มีน้องสองคนหลักๆคือเป่า
เปล่าสองคน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อาบกี่คนหนึ่งยังได้
อาบก็สองคนมาทุกเดือนเดือนละครั้งประมาณช่วงต้นเดือนเนี่ยจะเรียกเขามาแหละ
ค่ะ
หรือว่าก่อนวันพระใหญ่อะไรอย่างนี้ก็
แล้วสักหน่อยให้เขาดูเอี่ยมอ่องนิดนึง
ใช่ใช่เวลามีญาติโยมไปทำบุญอะไรอย่างนี้ก็จะได้ไปเยี่ยมน้อง
อ๋อแล้วเราได้ไปวัดแล้วไปดูสภาพการเป็นอยู่ของเขาด้วยไหม
ใช่ เขาดีขึ้นเยอะมากจากแบบ
ค่ะ
คือตอนแรกฮาร์เบอร์ก็จะมีห้องของตัวเองเนาะเดี๋ยวนี้หลวงพี่ท่านก็ทำเป็นโซนเหมือนเป็นคาเฟ่แมวแล้วก็มีกรงให้ฮาร์เบอร์อยู่ห้องแอร์อย่างนี้
นิดนึง อุ้ยเดี๋ยวเราไปเยี่ยมว่าที่นั่นเป็นยัง่ไงแต่จริงๆแล้วการที่แบบว่า
ใช
มันเกิดอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่มีคลิป ที่คนดูเยอะมากหลักแสนเลย
ใช่ใช่ใช่เป็นล้านแล้วเดี๋ยวนี้
ทำให้คนแบบว่าสนใจจะมาใช้บริการที่นี่
ใช่ค่ะ
รวมถึงถวายปัจจัยไปทางวัดด้วย
ใช่ค่ะไปเยี่ยมฮาร์เบอร์ไปทำบุญที่วัดดีเลย
หุย สาธุนะคะคุณพี่
สาธุขอบคุณค่ะ
นี่คือการมูถ้าใครอยากให้ชีวิตปังต้องช่วยเหลือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก
มูมาก <laughs> ใช่
จริงๆคือมีของตัวเองอยู่3ตัวแต่หนึ่งในที่วิ่งเนี่ย ก็คือไม่ใช่ของคุณแนนคือ adopt มาหลวงพี่แล้วหลวงพี่รู้ได้ไงว่าเรามีไซบีเรียนอยู่แล้ว
คือหลวงพี่ทราบอยู่แล้วว่าแนนเลี้ยงไซบีเรียนแต่ว่าท่านเกรงใจท่านไม่อยากให้เรามีภาระเพิ่มแต่มีบ้านหนึ่งที่เป็นลูกค้าที่เนี่ยค่ะไปทำบุญที่วัดแล้วถ่ายรูปส่งมาแล้วก็แบบแม่แนนเอาไปเลี้ยงไหมหน้าตาเหมือนลูกที่เสียไปเลยนะอย่างนี้เอาเราตอนแรกเราก็เปิดรูปขึ้นมา
โอ้โห
เฮ้ย
เหมือน
เหมือนก็เลยไปอ่ะงั้นเดี๋ยวลองไปดูซิไปดูก่อนว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ไป
แล้วพอไปดูเป็นไงบ้างคะว่าได้เลย
ก็หิ้วกลับบ้านเลยตอนนั้นเลย
ใจมันได้เลยใจมันพุ่งทะยานเลย
ใจมันได้เลย ก่อนจะไปวัดคือแวะ pet shop แล้วซื้อสายจูงไว้ด้วยนะ
คือตอน
คือ
ไม่ตอนแรกคือคิดว่าจะไปดูแต่ซื้อไว้เผื่อๆอย่างเงี้ยเหรอเผื่อรัก
เผื่อๆนิดนึงใช่ปรากฏมาเลยจ้าได้เลยเอากลับเลยก็
ก็คือได้เลยเอากลับเลยนี่เลยเดินมาเข้ากล้องเลย
มาถึง
หลังจากที่รายการไปถ่ายเนาะก็ feedback ดีมากก็อย่างที่บอกว่าก็มีทางวัดมีทุกคนที่ติดต่อมาเลย
ใช่ ค่ะใช่
เห็นไหมความที่เราช่วยเหลือ
ก็ <laughs> เราก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะแบบ
ใช่มันช่วยแล้วมันจะได้จริงๆใช่ไหมคนที่ดู
อ่าใช่
Pet Lover by Jerhigh เนี่ยเขาเห็นเนี่ยเขาอยากจะช่วย support มีการบริจาคหรืออะไรไหมหรือว่ายังไงไหมคะ
ส่วนมากก็จะมีบางบ้านที่เขาเห็นอย่างตัวฮาร์เบอร์เองอะค่ะเขาก็จะมีเพื่อนของเขามีนิมนต์ที่เป็น golden เนาะก็ บางบ้านก็จะบอกว่าถ้าวันไหนที่ไปรับฮาร์เบอร์มา เอานิมนต์มาด้วยนะเดี๋ยวออกค่าอาบน้ำนิมนต์ให้อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะมี
อ๋อก็จะมีแบบว่าช่วยจ่ายเงินด้วยอะไรอย่างงี้ถ้าใครช่วยคุณแนนได้อยู่แถวนนทบุรีก็
ใช่ใช่ใช่ ได้
แวะมาช่วย support กันเนอะจะได้แบบว่าน้องหมาที่อยู่ที่วัดก็จะได้แบบว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่เอา no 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 no
นั่งบอก นั่งนั่งนั่ง นั่งก่อนพี่เต้นั่ง
เฮ้ย และนี่นะคะก็คือ Jerhigh Chicken Breast Slice อกไก่สไลด์ Premium Dog Snack นั่นเองนะคะเป็น Human Grade ด้วยนะคะเป็นอกไก่สไลด์ 100% เลยค่ะนี่เลยเป็นชิ้นนี่ อีกชิ้นคนละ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 ชิ้น
พอแล้วลูก ระวัง
นอกจากจะมีสระว่ายน้ำนะคะ ที่นี่ก็ยังมีสนามให้วิ่งเล่นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะคือน้องคนไหนที่ไม่ได้อยากจะมาว่ายน้ำก็สามารถมาวิ่งเล่นในสนามอย่างเดียวก็ได้เนอะ
ได้ค่ะ <laughs> มาวิ่งเล่นมากินไอติมกินขนมอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่ไหมคะ เรามาวิ่งเล่นชิลๆบางตัวก็ไม่ได้
ใช่
love การว่ายน้ำขนาดนั้นถ้าสมมุติมาวิ่งเล่นนะคะ
ใช่ประโยชน์
ใช้สนามอะไรอย่างเงี้ยมีค่าบริการยังไงบ้างอะคะ
ใช่ก็ ชั่วโมงละ30 บาท
และการรับฝากโรงแรมในโรงแรมอะคะเท่าไหร่
มี2ตึกค่ะหมาเล็กกับหมาใหญ่เราแยกกันถ้าหมาเล็กก็คืนละ450ต่อตัว
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าตัวใหญ่คิดเท่าไหร่อะคะ
ถ้าเป็นตัวใหญ่ไซส์อย่างเงี้ยค่ะก็คืนละ600
คือละ600
ร้าน About Dog นะคะอยู่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะก็ถ้าใครสนใจใช้บริการก็ติดต่อมาได้เลยค่ะอยู่ทุกวันจันทร์ค่ะแล้วก็เปิด 10 โมงเช้าจนคิวสุดท้ายว่ายน้ำเนี่ยเราจะรับที่ 5 โมงเย็น
โอเค
ส่วนโรงแรมก็เปิดได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
24 ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณคุณแนนมากเลย
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะจันจิจะพาทุกคนไปเจอกับซุปตานะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดอุดรนั่นเองค่ะ กับน้องมูทูบีเกิล ฮะทำไมหรอ อยากรู้จักหรอ <laughs> ไปเรื่อย ซึ่ง W Bangkok นะคะ ก็เชิญให้ไปรีวิวด้วยค่ะ เขาเป็น Pet Friendly บอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปเจอกับเขาได้เลยกับน้องมูทูบีเกิลนะคะ ในช่วงเพสตาสีขาติดดาวค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาหาเพชรสตาร์สี่ขาติดดาวของเราค่ะเขาเป็นซุปตาร์ค่ะมาจากจังหวัดอุดรแต่วันนี้เขามาเที่ยวกรุงเทพแล้วเขาเนี่ยก็มาที่โรงแรม W Bangkok ค่ะซึ่งวันนี้รายการเอาเจอไฮมาฝากด้วยแต่เดี๋ยวรอเจ้าของเขามารับกันนะคะ แหมแหมแหมวันนี้แอดมินสาวสวยออกโรงเองซะแบบนี้แถมยังมีขนมมาฝากน้องมูทูอีกด้วยแบบนี้น้องมูทูจะไม่รักก็ให้มันรู้ไป อ้าวมูทู มูทูพี่เอาเจอไฮมาฝากด้วย อันนี้คือ <laughs> เอาท่านี้เลยนะ โอเค มารู้จักน้องมูทูกันดีกว่าค่ะจริงๆแล้วน้องมูทูเป็นน้องหมาสายพันธุ์อะไรเพศอะไรอายุเท่าไหร่ละคะ
ค่ะ อย่าเพิ่งไปมูอยู่ก่อนโอเคค่ะมูทูนะคะเขาเป็นหมาพันธุ์บีเกิลค่ะแล้วก็เป็นสีที่เขาเรียกว่าสีเลมอนค่ะเขาจะมีแค่สองสีสีน้ำตาลกับสีขาวน้ำตาลจะออกอ่อนๆหน่อยแต่ปกติตามหลักบีเกิลที่คุ้นเคยจะต้องมีสีดำข้างหลังใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้เขาก็จะไม่มีค่ะ
ทำไมมูทูจึงเป็นที่รู้จักกับมูทูหมามีมคะ
สำหรับมูทูที่เขาได้เป็นที่รู้จักนะคะจากครั้งแรกเลยก็คือเฮ้ยมูทูค่อนข้างจะมีของนะแบบว่าเรามองหน้าเขาแล้วก็แบบ เอ้ยหมาตัวนี้มันน่ารักมันน่าตลกมันน่ามีมดีเราก็เลยสร้างเพจไว้เพจหนึ่งชื่อเพจว่า MOOTOO เลยค่ะมูทูแล้วเราก็เริ่มใส่รูปเขาเข้าไปโพสต์แรกของเขาเลยคือ1หมา30อารมณ์สร้างเพจไว้รวมรูปตลกเขาไว้แต่ปรากฏว่าบูมขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
หน้ามีมที่แบบว่าคนที่แบบว่าจำได้เลย
หน้าแบบหน้ายากอะค่ะ <laughs> เรียกอะไรอะแบบหน้ายากค่ะหน้าแบบอึนๆหน้ามึนๆเบื่อๆอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นหน้าประจำของเขาที่เขาชอบทำ
นิสัยของเจ้ามูทู่ล่ะคะเขาเป็นน้องหมานิสัยไงเอ่ย
คือเขาเป็นน้องหมาตลกค่ะแบบว่าเอาจริงๆบางทีเขาก็ดูเหมือนติงตองแต่จริงๆเขาฉลาดค่ะเขาจะรู้ว่าเขาควรทุ่มพลังงานไปกับอะไรอะไรเงี้ยค่ะแบบถ้ามีขนมปุ๊บก็จะสอนง่ายถ้าไม่มีก็จะยากหน่อยเป็นหมาที่ติดตักปกติแล้วก็จะชอบนั่งตักคุณแม่มากเวลาที่เขานั่งปุ๊บก็ทุลักทุเลนะคะไม่ได้แบบดูสบายเขาแต่เขาก็ฝืนนะคะฝืนแบบเอาตัวเองอยู่บนตักเราให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
คุณพิมพ์คะมูทู่ของเราน่ารักแค่ไหนคะ
<laughs> ก็พิมว่าเขาก็เป็นหมาที่น่ารักนะคะเขาเลี้ยงง่ายแบบว่าเหมือนพิมโชคดีเลยที่แบบว่าได้หมาตัวแรกมาแล้วก็เป็นหมาที่แบบไม่ดื้อไม่ซนพูดคุยกันได้แหละค่ะพิมก็เลยรู้สึกว่าโชคดีนะคะใช่ไหมมู
อ่างั้นมูทู่รักคุณแม่หน่อยได้ไหมอะ
ใช่ไหม มูมา มามูมารักรักเอา
โอเค
ที่ฉันอวยแกไปแล้วมูฉันบอกทุกคนไปแล้วว่าแกน่ารักแกอย่าทำอย่างนี้ดิมูเร็วรักกันเร็วเร็วรักกันเดี๋ยวนี้นี่ค่ะเขาคันแค้วค่ะรู้จักคันแค้วไหมคะภาษาอีสานบ้านพิมพ์เองค่ะแต่ว่าแบบ มันเคี้ยวมันเคี้ยวแล้วเขารู้จักปะเนี่ย มันเคี้ยวค่ะ อาจจะมีคันแค้วบ้างแต่ว่าไม่ใช่หมาดุร้ายนะคะทุกคน
วีรกรรมเรื่องราวของเขาล่ะคะมีอะไรบ้าง
ตั้งแต่เด็กเราจะจดจำในภาพลักษณ์มูทู่หมากระสุนถึงเห็นเขาแบบตูตาแบบนี้แต่ตอนเด็กๆคือเขาแบบวิ่งเร็วเป็นกระสุนเลยแล้วก็เลยเรียกเขาว่าไอหมากระสุนเรื่องป่วนๆของเขาก็คือเขาอ่ะชอบลงน้ำเน่าแบบเขาไม่ต้องน้ำเน่าหรอกเขาชอบลงน้ำทุกชนิดเลยแบบว่าชอบ <laughs> ตอนนี้กำลังกวนแต่ก็
ลงน้ำเน่าค่ะเมื่อกี้ยังไงนะคะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
ก็คือมู่อ่ะชอบแบบลงน้ำขังน้ำขังทุกชนิดที่แบบอาจจะสะอาดและไม่สะอาดแต่เขาก็ชอบลงไปคลุกอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ละวันแบบกิจกรรมเขาทำอะไรบ้าง
ส่วนตัวพิมเองก็เป็นเจ้าของร้านคาเฟ่บอร์ดเกมคาเฟ่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะก็จะมีมูทู่เป็นกิมมิคของร้านแล้วก็พอหลังๆมาเรามีหมามาเพิ่มอีกตัวนึงเป็นเมก้าเป็นหมาคอกี้น้องชายเขาเนี่ยค่ะภาพที่ลูกค้าจะได้เห็นทุกๆวัน ทุกๆวันเลยจริงๆก็คือเมกาตีกับมูอย่างเงี้ยเขาก็จะตีกันทั้งวันเลยตีกันแป๊บๆก็ตีกันแป๊บๆก็ตีกันเพราะว่ามูนอนแล้วเมกาก็ไปปลุกเงี้ยค่ะมูก็จะหงุดหงิดแล้วก็ตีกันแล้วมูก็นอนเมกาก็ไปปลุกแล้วก็ตีกันวนอยู่อย่างเงี้ย
แล้วใครชนะคะ
แทนอันนี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วมูทูจะชนะนะคะ
โอ้ยดูหน้าคนชนะ
มูทูชนะใช่ไหม
อยู่ไว้เชียวลูก
มูทูชนะ
เขาเป็นน้องหมาที่ชอบอะไรคะ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นอย่างนี้นะคะเวลาใครถามว่ามู่กินอะไรได้บ้างเขาก็จะตอบไปเลยว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะ <laughs> เขากินได้ทุกอย่างจริงๆเขาชอบการกินโดยเฉพาะการกินไก่ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับไก่มูทูจะชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ
ยืดให้ถึงลูกยืดให้ถึงฮึบ ฮึบ
เอามูมา
ฮึบ ให้หน่อย แอบกระซิบถามได้ไหมว่าตอนนี้มูทูน้ำหนักเท่าไหร่คะ
อุ๊ยแรงมุ้ย
อุ๊ย <laughs> เดินหนีเลยอ่ะ
นี่หิวน้ำแล้วอ่ะ22 กิโลแล้วเราก็ลดมาได้ตอนนี้ก็ประมาณ 18-19 โลแล้วค่ะแต่ก็ยังตั้งใจจะลดต่อไปเพราะเราก็อยากให้เขาแบบแข็งแรงมากกว่าเพราะว่าหลังจากทำหมันมาเขาก็อ้วนขึ้นไวมากเลยค่ะแบบเราก็เลยต้องควบคุมเรื่องน้ำหนักนิดนึง
อันนี้ค่ะเป็น Jerhigh Duo Stick ค่ะเป็นรส ผักโขมและชีสค่ะ ผสมลูทีนด้วยช่วยเรื่องสายตา ลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะมูคราวนี้มูนั่งคราวนี้มูนั่งลง
โอเคมาพูดถึงความสามารถพิเศษของน้องมูทูกันบ้างค่ะเขาทำอะไรได้บ้างคะคุณพิมพ์
ก็ที่แน่ๆก็ให้มือไว้ก่อนเนี่ยค่ะมีที่เขาทำได้คือแท็กมืออย่างนี้แท็กสูงก็คือการขอมือที่สูงขึ้นมากว่าเดิม <laughs> นี่แท็กมือมูแท็กมือแท็กมือเร็วมูแท็กมือแท็กมือแท็กมือนี่ก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคะคราวนี้ก็มีขึ้นขึ้นมูทูขึ้นอย่างนี้ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ได้ค่ะ ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่น่ารักที่สุดของเขา <laughs> ก็นี่ก็จะเป็นความสามารถของมูทูก็มีโดดได้นิดหน่อย <laughs> ไม่สูงมากเลยค่ะมูทูขอมือ มูทูขึ้น มูทูขึ้นนี่ของขนม ครับ งำงำงำเก่ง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 
เขาฝึกยากไหมคะกว่าจะได้ความสามารถพิเศษที่เขาทำให้เราตอนนี้
ทู่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเขาเห็นเมกาทำอะไรแล้วเขาได้ขนมอ่ะเขาก็เกิดรอยหยักในสมองขึ้นค่ะแบบว่าทำไมไอ้หมาตัวนี้มันทำท่านี้แล้วมันได้ขนมวะมันก็เริ่มทำตามค่ะ อย่างเช่นแบบท่าเนี้ยมูขึ้นนี่ก็ได้มาจากเมกานะคะแต่เพิ่มเติมคือเมกาเขายืนขาหลังด้วยแต่มูเขา <laughs> ขึ้นมาได้แค่ขาหน้าค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรน่ารักไปอีกแบบเนาะทุกคน
งั้นอยากบอกอะไรกับคนที่ติดตามเพจของเราคะ
พิมก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามมูทู่มาเพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่ามูทู่จะมาถึงจุดนี้เนาะเรารู้ว่ามูทู่เป็นความสุขของเรามูทู่ทำให้ทุกๆวันของเรามันดีเรามีความสุขที่เห็นหน้าเขาแล้ววันหนึ่งเขากลับกลายเป็นแบบว่าความสุขให้กับคนอื่นด้วยแล้วแบบพิมรู้สึกชื่นใจมากทุกครั้งที่ FC คนไหนเขาส่งมาว่าแบบวันนี้เขาอาจจะเจอเรื่องแย่ๆมาแต่ว่าพอเขาได้เห็นหน้ามูทู่ก็รู้สึกว่าเขาแบบมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้ติดตามมูทูแล้วบังเอิญผ่านมาในช่อง TNN Pet Lover by Jerhigh แล้วก็มาเจอไอ้เจ้าก้อนตัวนี้แล้วรู้สึกแบบโอ้น่ารักน่าเอ็นดูนะคะฝากติดตามเขาได้ที่แฟนเพจ Facebook มูทูเป็นภาษาอังกฤษนะคะ MOOTOO ส่วน IG กับ TikTok จะเป็น Big Mootoo นะคะเพิ่ม BIG เข้าไปแล้วก็ MOOTOO เลยค่ะ
โอ้โห ถึงน้องจะอ้วนกลม เอ้ยมิใช่ พลังความน่ารักทำลายล้างขนาดนี้ ก็รับไปเลยสิคะ กับตำแหน่งเพชรสตาร์สี่ขาติดดาว เอาไปเลย
ขอบคุณนะคะที่ทำให้มูทูได้เป็นเพชรสตาร์สีขาติดดาวค่ะ บ๊ายบาย
ครั้งแรกกับการทำบัตรประชาชนน้องหมาและน้องแมวฟรีที่เซ็นทรัลพระราม 2 ร่วมกับพันธมิตรจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยมีจุดประสงค์เนื่องจากประเทศไทยพบปัญหาหมาแมวจรเป็นอันดับต้นๆของโลก การทำบัตรประชาชนพร้อมฝังไมโครชิปหมาแมว สามารถใช้เป็นฐานข้อมูลในการตรวจสอบ และบันทึกจำนวนประชากรของน้องๆ ให้ง่ายต่อการจัดระเบียบบริหารจัดการ และคุ้มครองสวัสดิภาพของสัตว์ นอกจากนี้กรณีสัตว์เลี้ยงสูญหาย สามารถตรวจสอบฐานข้อมูลในระบบทำให้ทราบข้อมูลส่วนตัวของสัตว์เลี้ยง พร้อมเบอร์ติดต่อของเจ้าของ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาหมาแมวจรได้ ถือเป็นครั้งแรกในจำนวนน้องหมาและน้องแมวจำนวน 500 ตัว โดยมีการตรวจสุขภาพ ฝังไมโครชิป ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า รวมไปถึงการให้บริการคำปรึกษาจากสัตวแพทย์ผู้ชำนาญการด้วย นอกจากนี้เจอไฮก็ขอร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆครั้งนี้ และยังมามอบขนมแสนอร่อยให้กับน้องหมาน้องแมวกันอย่างถ้วนหน้า สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ จากรายการ Pet Lover by Jerhigh ได้ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย